เฮ้ยอลังการมาก
เลย งบประมาณแบบนี้นะฮะก็เรียกมาจากคุณสมรักนั่นเองนะฮะโดยหลังจากเสร็จพิธีบวงสรวงนะฮะคุณสมรักเนี่ยนะฮะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยทีวีสี่ช่องสามก็มีการตัดริบบิ้นครับพร้อมกับนำผู้จัดละครผู้กำกับการแสดงรวมทั้งนักแสดงและสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมความอลังการของวังจุฑาเทพนะครับให้ทั้งหมดเนี่ยได้สัมผัสความเป็นอลังการเป็นทางการเนี่ยนะฮะครั้งแรกเลยทีเดียว
ค่ะ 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 โอ้โห ใช่ คือเรียกว่า location นี่คือแบบทำขึ้นมาเลยอะจริงๆ
อืม
ไม่ต้องไปยืมสถานที่ไม่ต้องมีซีจีไม่ต้องอะไรอ่ะเนี่ยเข้ามาเลยหลายๆคนเข้าไปดูด้วย
และที่ผมบอกว่าต่อไปเนี้ยทุกอย่างในการบวงสรวงจะเปลี่ยนไปแล้วเพราะในงานนี้มีโชว์นะคุณ
ค่ะ เหรอ
ห้าคู่แบบว่าเต้นรำมีเออพระนางเออนี่คุณดูดิคุณดูดิมันไม่เขาไม่ธรรมดานะฮะ
เออน่ารักอะนี่ใช่ไหม คือปกติเนี่ยบวงสรวงละครอะไรเงี้ยคุณผู้ชมคะก็คือว่าก็จะมีอ่ะนักแสดงมาทำพิธีมาว่า
บวงสรวงเสร็จปั๊บ
แค่นั้น
เออใช่แล้วพอบวงสรวงเสร็จปั๊บก็จะเอาของเส้นไหว้เนี่ยกลับไปทานเพื่อสิริมงคล
นี่มี มากันปานอ่า
นี่ฮะมีโชว์คุณดู
เก๋เนาะ
และนักแสดงเนี่ยต้องมีการเตรียมซ้อมลีลาศนะครับนี่คุณโป๊กคุณโป๊ก
ใช่นี่คือเออนักแสดงที่เล่นในสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ผมชอบคู่คุณแต้วเหมือนกันคู่แต้วเป็นคู่ที่ห้านะฮะก็เป็นห้าเรื่องห้าตอนนะฮะในในละครเรื่องอ่าสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะฮะก็จะมีการใช้ผู้จัดเยอะเออแต่ละคนก็ดูแลในตอนของตัวเองไปนะฮะเห็นบอกว่าตอนของพี่นกฉัตรชัยเนี่ยมีปัญหาด้วยนะ
น่ารักเนาะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ทำไมอ่ะ
ปลดคุณกบ กบกบพิมลรัตน์นะออก
อ้าว เพราะอะไรยังไง
เพราะคิวไม่ตรงกันไงเอ
อ๋ออะไรเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเราไปฟังเหล่าบรรดานักแสดงนะคะพูดถึงงานบวงสรวงครั้งนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
อ
เรามาถ่ายละครกันที่ที่หนองแขมช่องสามหนองแขมแล้วก็เห็นบรรยากาศการสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมถ่ายเรื่องอื่นผมก็เห็นว่าพระราชวังของเราค่อยๆสร้างขึ้นมาจน เสร็จก่อนหน้านี้ไม่นานครับแล้วก็ได้มาเปิดตัวกันที่นี่แล้วก็พวกเราก็ฝึกซ้อมการเต้นรำกันเป็นอย่างดีแล้วก็ น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆได้ดู
ก็วันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ เป็นการสัมภาษณ์ใหญ่ๆอย่างนี้ครั้งแรก รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ครับ จะทำให้ดีที่สุดครับผม
ครับทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้ครับก็ฝากติดตามชมด้วยครับผม
ได้ค่ะ ก็ยังไงอยากฝากละครเรื่องนี้นะคะ อยากฝากให้เห็นถึงความอลังการยิ่งใหญ่ของเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะ ตั้งแต่ดำเนินตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยจนกระทั่งถึงการไปถ่ายทำของแต่ละกองก็อยากให้ฝากติดตามกันเพราะคือแต้วเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ตื่นเต้นที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กันมาก แล้วเราก็ตื่นเต้นที่จะแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ สร้างความสุขไว้กับผู้ชมทางบ้านค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
เป็นไงล่ะนี่แค่น้ำจิ้มเล็กๆยังอลังการน่าดูขนาดนี้นะ
จริง